คิดอ่ะทำไมคิดอ่ะ
당연히 어, 전 음식을 정말 가장 중요하게 생각하는 사람이지만 태국에 있는 이유는 찰리 때문이죠.
ก็คือจริงๆปกติเป็นคนให้ความสำคัญกับอาหารเป็นหลักค่ะแต่ว่าที่อยู่ที่ไทยก็เลือกที่จะอยู่เพราะพี่แน็ก
อ๋อ เออ
ขอบคุณครับ
อ่ะขอถามกับไวรัลละกันที่เราไปไลฟ์สดขายขนมโอ้โหเรียกว่าซับซับความฮือฮาหนึ่งยอดทะลุแล้วเป็นยังไงบ้างครับสำหรับคู่เราตอนนี้คือโลกออนไลน์ต้องพูดถึงคู่เราตลอดเลย
<laughs> จริงๆมันมีทั้งความดีใจทั้งความกดดันนะผมเป็นคนพูดตรงๆอยู่แล้วนะเวลาเราทำงานไลฟ์เนี่ยผมกับทีมเนี่ยจะเหมือนเชียร์ก่อนเข้าทำงานบอลผมจะบอกทุกคนว่าเราจะไม่เน้นเรื่องถ้าเราพูดตรงเราจะไม่เน้นเรื่องการขายเราเราเน้นการขายแต่เราจะไม่เน้นแบบให้ใครมากดดันเรื่องยอดเพราะว่าสินค้าแต่ละอย่างเนี่ยเราต้องบอกลูกค้าจริงๆด้วยตามความเข้าใจเลยอาหารขายง่าย
ค่ะ
อาหารคนตัดสินใจง่ายในการซื้อแต่บางสินค้าเนี่ยก็อยากให้แบบหลายคนแล้วก็ลูกค้าเข้าใจจริงๆด้วยว่าแบบว่าของบางอย่างแบบบางคนไม่ได้ใช้จริงๆมันก็จะขายยากหน่อยแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยผมต้องขอบคุณทุกคนจริงๆมากกว่าเพราะผมรู้สึกว่าแบบบางคนเนี่ยเขาไม่ได้ซื้อไปใช้เองนะเขาซื้อไปให้เพื่อนๆให้ครอบครัวแต่ว่าเขาอยากสนับสนุนเราแล้วก็ก็อยากขอบคุณมากๆแล้ววันหนึ่งถ้าผมแบบทำอะไรกลับคืนได้จริงๆก็จะพยายามกลับทำกลับคืนให้ได้อะไรเงี้ยเข้าใจ
แต่เรา ว่า
아, yeah.
นี่แต่เราแต่เราคิดไหมครับว่าแค่หนึ่งชั่วโมงก็ปาไปเจ็ดล้านแล้วอ่ะแบบ
<laughs> ก็คิดก็คิดคือจริงๆว่ามันมันมันเป็นแบบหลายอย่างคือคือด้วยด้วยของกินแล้วด้วยพี่เขามีชื่อเสียงอยู่แล้วด้วยแล้วการมาเนี่ยด้วยสถานที่ที่แบบมันดูสนุกอย่างบางวันเนี่ยเราเราไลฟ์หลายคนก็จะบอกว่าคิดว่าแบบว่าเขาเครียดเขาอะไรผมจะบอกว่าไม่เครียดนะจริงๆเขาเป็นคนที่แข็งแรงนะครับแล้วก็แล้วก็ไม่ใช่ผู้หญิงที่แบบอ่อนแอขนาดนั้นที่ทุกคนจะต้องแบบมาห่วงขนาดมดกัดยุงกัดมาด่าผมอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าโอ้เขาแข็งแรงกว่าผู้หญิงหลายๆคนที่เพื่อนๆรู้จักอีกนะแล้วก็ที่สำคัญคือ
เอาก็คิดว่า เพราะ
บางทีอะแบบการการไลฟ์ทุกวันอะมันก็จะมีวันที่สนุกบ้างไม่สนุกบ้างก็อยากให้แบบเพื่อนๆเข้าใจจริงๆแต่ตัวผมกับเขาอะก็พยายามทำให้ทุกอย่างแบบดีที่สุดเพราะเขาก็จะพยายามตั้งใจทำงานแบบ ให้ดีที่สุดตลอดอยู่แล้ว
ถามกามินได้ไหมครับว่าจริงๆเราชอบขายของไหมครับแล้วสนุกไหมเพราะว่าเป็นแฟนเป็นห่วงเรื่องที่แบบว่าแน็กพามาขายของแล้วแบบกลัวจะไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
사람은 거를 좋아하는지 아니면 좀 부담스러운지
아니에요. 저는 그런 부담스럽다는 생각은 한 번도 안 해봤어요. 재밌었어요. 그러나 이제 언어가 안 돼서 사람들한테 죄송했을 뿐이지 그거 말고는 전 재밌어요.
เขาบอกว่าเขาสนุกมากนะคะที่ได้แบบมาขายอะค่ะแต่ว่าก็คืออาจจะมีปัญหาเรื่องภาษาบ้างที่ไม่สามารถสื่อออกไปให้แบบแฟนๆได้ดู
อืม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  ใช่ ก็คือคือเขาเขาบอกว่าสนุกสนุกมากๆแต่ว่าเขาอาจจะแบบรู้สึกว่ากังวลในเรื่องภาษาแต่ผมก็พยายามจะบอกเขาตลอดว่าไม่เวลาสิ่งที่คุณพูดอะพูดไม่ถูกเนี่ยคนก็รักน่ารักจริงๆการแบบว่าไม่ได้พูดถูกต้องทุกอย่างมันก็เป็นอะไรที่น่ารักแค่ว่าแบบว่าตัวผมเนี่ยจะเป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้สอนคำอะไรที่แบบมันหยาบคายหรือใดๆทั้งสิ้นเลยหรือว่าถ้าใครมาสอนเขาเนี่ยผมก็จะถ้าผมเบรกผมก็จะเบรกเอียดทันทีเลยอะไรเงี้ยก็ต้องแบบอยากให้เขาแบบน่ารักน่ารักไปนานๆจนว่าวันหนึ่งเขาแข็งแรงและเข้าใจในหลายๆอย่างก็เดี๋ยวให้เขาแบบจัดการอยากทำอะไรก็ทำนั่นได้เลยครับ
แล้วตอนนี้เป็นผู้ดูแลควบคุมคุมหัวใจเขาหรือยังครับเพราะดูแลดีขนาดนี้คุณแน็ก
<laughs> ก็พยายามดูแลให้ให้ดีที่สุดอะนะเพราะว่าเราก็มาทำงานด้วยกันส่วนนู่นดูแลหนักนู่นนู่นหัวหัวงอกเนาะเจ๊ปูเนี่ย
เออ
ดังแล้วผู้จัดการผมตอนนี้ไม่ทำงานแล้วไปรับงานเอง
ดังหมดเนี่ยทั้งเซ็ตเนี่ย
รับงานให้
อืม
<laughs> อ่ะ
เป็นผู้จัดการแล้วก็รับงานตัวเองด้วยขายงานตัวเองครับผมอืม
เอ้ยจริงเหรอ
จริงครับใช่
คนที่จะมาแย่งงานเธอต่อไป
ใช่ใช่ใช่กาโม่เนี่ยกาโม่
ไม่ไม่แต่ว่ามีงานพอเห็นคนแบบว่าเราขายได้ยอดเยอะกันนะก็มีคนติดต่องานมาเยอะมาก
มีเยอะจริงจริงๆเยอะเยอะสักพักแล้วครับผมแล้วก็พยายามต้องก่อนอื่นขอบคุณลูกค้าขอบคุณโอกาสที่แบบให้ให้เราสองคนได้ทำงาน
เออ
ความตั้งใจของเขาเนี่ยบางทีเขาอาจจะเล่นมุกอะไรที่อาจจะเหมือนเหมือนคนต่างชาติที่แบบเข้าใจคำภาษาไทยแล้วก็เล่นมุกซ้ำๆแล้วก็บางคนเนี่ยอาจจะแบบเข้าใจและเป็นห่วงเขาเกินผมจะบอกว่าไม่จริงๆเขาโตแล้วนะฮะแล้วเขาก็เข้าเข้าใจหลายๆอย่างและเขาอ่ะอยากทำงานจริงๆนะครับคือความตั้งใจของเขาก็คือมันเป็นโอกาสหนึ่งเขาเราก็คุยกันว่าเราไม่รู้ว่ามันจะนานแค่ไหนที่คนจะรักเราจะชอบเราเขาเต็มใจที่จะทำงานแล้วก็มีความสุขมากกับการมาทำงานครั้งเนี้ยก็อยากให้ทุกคนแบบได้เข้าใจด้วยอะไรเงี้ยครับ
แต่ที่เป็นไวรัลของเมื่อวันก่อนที่ขายน้ำพริกคือ
อืมเอ้ย
เราเกือบแล้วเราเกือบพลาดแล้ว
เอ้ย you taste Holland อ่ะ
เออ
มือหักครับผมมือหักมือหัก
보톡 보톡
อ๋อ
เออขอโทษค่ะ
보톡
เขาเป็นห่วงเปล่าเขาเป็นห่วงจริงๆแล้วเขาเป็นห่วงใช่ไหม
ขอโทษค่ะน่ารัก เป็นเป็นห่วงแหละผมว่านะเป็นห่วงเป็นห่วงเป็นห่วงเพราะว่ามันมันใกล้กระทะมากนะครับผมไม่หรอกจริงๆเขาจะเขาจะไปหยิบไอ้อะไรนะเขาเรียกว่าเชือกที่มันผูกกางเกงแต่มันพลาดไปหน่อยเออ
เออเขากลัวมันจะไหม้ไงแบบว่าแต่มันจะไม่มี
ใช่ใช่ใช่เออเดี๋ยวมันใช้งานไม่ได้ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ก็คือน่ารักน่ารักเป็นห่วงเป็นห่วงกันไปเป็นห่วงกันมาเนี่ยนะครับผมเออแค่จับถูกจุดไปหน่อยครับอืมอืมอืม
จริงๆตอนนั้นเราตกใจไหมเพราะหน้าเราก็แบบว่า
โอ้โห สะดุ้งหน้าแทบฟาดกระทะอะพี่แต่ไม่เป็นไรครับผมรู้สึกดีครับรู้สึกดีครับ อยากรู้เหรอ
เขาอยากรู้เขาอยากรู้
อ่าอ่า
<laughs>
เออเออ
แล้วแล้วแล้ว
Sorry.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แล้วกามินทำไมถึงแบบว่าอยากไปช่วยแน็กอะไรอย่างเงี้ยเป็นห่วงอะไรเพราะกลัวจริงๆใช่ไหม
그날 어떻게 생각 무슨 생각으로 어떻게 그 뭐를 걱정했기에 그렇게 하셨는지
아, 아니, 이제 바람이 그날 엄청 많이 불었는데, 불이, 불이 이쪽으로 오는데 그게 찰리가 메고 있던 게 천이었거든요. 그 천을 잡아주려고 한 건데 위치가 거기 있는지 몰랐어요.
ก็คือวันนั้นลมพัดแรงมากนะคะแล้วมันพัดไฟไปทางพี่แน็ก
อ๋อ
เยอะเขาก็เลยเป็นห่วงแล้วมันเป็นผ้าด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไปแต่ว่ามันดันตรงพอดี
โอเคโอเคโอเคก็ผมผม
เออ
Why, 오케이, 오케이.
โอเคโอเคแต่ผมผมก็แอบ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 เสียใจน้อยใจนิดนึงนะตรงที่แบบแม่เขารู้ความจริงหมดว่ามันไม่ใช่ฮอลแลนด์เฮ้ย
อ๋อมันเสีย
อ่า
self ตรงนี้เหรอ
อ่า
อุตส่าห์พูดมาตั้งนานเนาะ
ไม่น่าเลยเราไปซะเยอะ
เออแล้วก็เป็นภาพน่ารักน่ารักไป
น่ารักน่ารักตลกดีก็เป็นแบบผมน่ารักน่ารักครับผมใช่ใช่ขอบคุณทุกคนที่แบบแบบรักเขาเอ็นดูเขาอะไรเงี้ยครับ
คุณแนนแล้วช่วงเนี้ยอยู่เขาเรียกว่าอะไรเจอกันบ่อยไงคุณแนนเริ่มซึมซับภาษาเกาหลียัง
โอ้ไม่เลยครับผม ผมนิสัยไม่ดีครับผมผมให้เขาฝึกภาษาไทยเยอะๆเพราะผมรู้รู้ชะตากรรมของผมอยู่แล้วผมไม่ได้ไปทำงานอะไรที่นู่นอยู่แล้วแล้วผมรู้สึกว่างานของเขาคนที่จะรักเขามากขึ้นก็คือการที่เขาได้พูดภาษาไทยจนคนเข้าใจการที่เขาพัฒนาภาษาไทยได้รวดเร็วจนทำให้คนรู้สึกแบบว่าโอ้ประทับใจกับสิ่งที่เขาเป็นนะอันนี้คือสิ่งที่ดีที่สุดตัวผมไม่รู้ว่าผมจะฝึกแบบไปแบบจริงจังมากทำไมอะไรเงี้ยแต่ว่าก็อาจจะแบบมีฝึกบางคำเรื่อยๆบ้างอะไรเงี้ยครับใช่
<laughs> ทำไมทำไม อ๋อ ติดใจเขาเริ่มติดใจแล้วใช่ไหมสรุปว่าตอนนี้ก็เลยยังไม่มีแพลนที่จะกลับ
มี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 ครับผมคือคนเราเวลาเวลามาที่เนี่ยก็ต้องมีมีการกลับไปหาคุณพ่อคุณแม่ไปหาแบบหลายๆอย่างไปทำธุระที่นู่นบ้างเพราะว่าเขาก็แบบไม่ไม่ใช่เด็กแล้วนะเขาโตแล้วเขาก็ต้องมีมีงานที่นู่นมีอะไรที่นู่นอยู่ด้วยครับผมใช่
เขามีแผนสรุปกลับตอนไหนครับ
ก็น่าจะแบบพอเคลียร์งานได้สักพักหนึ่งแล้วก็ให้เขาได้กลับไปพักผ่อนหน่อยแล้วก็ค่อยกลับมาอะไรเงี้ยครับ
อ๋อก็ได้อยู่ได้นานที่ประเทศไทย
ครับผม อะไรนะฮะ จิมันมันก็ยาวอยู่นะแต่ว่าก็คือเราก็แบ่งเวลาว่าแบบเราก็คุยกันว่าถ้าเขาแบบมีงานที่นู่นด้วยเขาก็ต้องกลับไปทำงานที่นู่นให้ดีที่สุดเหมือนกันแล้วก็ถ้าแบบเขารู้สึกว่าอยากกลับมาที่นี่ก็กลับมาทำงานที่นี่สลับกันไปกันมาเพราะมันเป็นมันเป็นโอกาสที่ดีไม่ไม่ควรทิ้งที่ใดที่หนึ่งครับผม
แล้วตอนนั้นจะมีไปส่งไหมเออไปเที่ยวหาครอบครัวเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืมผมผมก็มีมีมีถามเขาอยู่บ้างเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าก็คงต้องรอแบบโอกาสที่แบบเหมาะเจาะที่ดีที่สุดอะไรเงี้ยก็ถ้ามีโอกาสได้ไปเขาอนุญาตให้ไปกันอะไรเงี้ยเราก็ไปได้อยู่แล้วครับผม
มี plan ไหม อืมตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับหน้าที่เรามีอะไรบ้างครับ ดูแลหัวใจ
<laughs> ที่หัวใจ
เป็นผู้จัดการ
ผู้จัดการอยู่นู่น <laughs> แต่ผมผมจะเป็นคนที่อาจจะแบบว่าขอขอในช่วงแรกนี้นะครับจะขออนุญาตดูงานหลายๆอย่างเพราะว่าเรากันมีปัญหาเพราะว่าอย่างอย่างถ้าสมมุติว่าปล่อยให้แบบเขารับทุกอย่างหรืออะไรเงี้ยเองอ่ะผมผมมั่นใจว่ามันจะมีอะไรที่มีปัญหาแน่นอนคือผมว่าไม่ได้หวงอะไรนะแล้วก็ผมยังย้ำตลอดนะว่าแบบบางคนนะเข้าใจว่าผมแบบจับเขาเซ็นสัญญาส่วนตัวบริษัทหรือเปล่าเป็นเป็นเรื่องนึงที่เขาก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะเพราะว่าเขาเขารู้สึกว่าเราแบบ
<laughs>
เขากลายเป็นเข้าใจอ่ะบางทีการเข้าใจผิดนิดนึงด้วยตรงที่แบบว่าทำไมเราไม่ไม่เซ็นสัญญาเขาซึ่งจริงอ่ะผมมารู้สึกว่าการที่ผมทำเงี้ยมันเป็นอะไรที่แบบผมไว้ใจมากแล้วผมก็รู้สึกว่าแบบไม่มีใครทำแบบผมนะผมมั่นใจเลย การที่แบบว่ามันมีความเสี่ยงหลายๆอย่างแต่ตัวผมรู้สึกว่าแบบผมอยากใจใจกับทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็อยากให้ทางเขาได้เข้าใจจริงๆว่าแบบไม่มีใครทำอย่างนี้นะมันมีแต่ผลเสียผลเสียกับผมอย่างเดียวอะไรเงี้ยแต่ว่าผมก็คืออยากให้เขามีความสุขเผื่อวันนึงแบบว่าถ้าเขารู้สึกเติบโตอยากทำอะไรมันจะได้แบบไม่สามารถมาแบบห้ามกันได้หรืออะไรเงี้ยครับผม
ชาลีก็เปลี่ยนไป
ไม่เปลี่ยนผมเป็นงี้ทุกคนอยู่แล้ว
เอ้
ผมเวลาไม่ไม่ไม่เวลาผมจะทำเพลงให้น้องๆอะไรผมไม่เคยเรียกร้องส่วนแบ่งใดๆทั้งสิ้นผมทำคือผมลงทุนแล้วก็โยนให้เลยทุกงานทุกคนที่เคยทำงานกับผมผมไม่เคยจับใครเซ็นหรืออะไรจริงจังอะไรพวกนี้เลยครับ
ย กามินเขารับรู้ไหมครับว่าแน็กจริงจังแล้วก็จริงใจแล้วก็ใช้ใจกับตัว
혹시 찰리가 진지하고 솔직한 모습을 좀 알고 있는지.
Yes. 어, yes.
Yes <laughs>
응.
ก็รับรู้ได้
yeah
Yeah.
ขอบคุณครับ <laughs>
เฮ้ย แสดงว่าเราก็จริงจังมากเลยนะแน็กกับความความรักครั้งนี้
จริงจังจริงจัง จริงจังจริงจังผมผมปกติเป็นคนที่แบบถ้าพอจริงจังก็จริงจังมากอยู่แล้วไม่งั้นแบบเราจะเอาเสียเวลาไปแบบทุ่มเททำอะไร มันไม่ได้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ง่ายนะแล้วก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่แบบมันบังเอิญนะมันมีหลายอย่างที่แบบเราต้องตั้งใจทำต้องอะไรจนมันแบบมันมีโอกาสมาอยู่ตรงเนี้ยผมก็จะคิดตลอดแล้วก็ถ้ามีโอกาสเวลาบางทีอยู่ด้วยกันสองคนก็จะพูดตลอดแบบว้าวมันเหมือนเหมือนฝันจริงๆนะแบบแล้วก็แบบ อืมมันมันข้างหน้ามันจะเป็นไงไม่รู้แต่ตอนนี้มันก็คือเป็นอะไรที่แบบแปลกมากวันนั้นที่แบบเราดูเขาอยู่คนละที่แล้วเราอยู่ไกลกันแล้วก็วันหนึ่งแบบ ว้าวเราได้มายืนข้างกันทำงาน แล้วก็แบบดูคนที่แบบมา support เขาดีใจมากสิ่งที่มันเกิดขึ้นครับ
แล้วความปลอดภัยน้องอ่ะ
ความปลอดภัย
เพราะเห็นล่าสุดเหมือนว่าเรามีคนไปบุกถึงบ้านอะไรด้วย
อ่าบ้านบ้านผมบ้านผม
เออแล้วตอนนี้เป็นไงบ้าง
จริง ๆ บ้านกับที่พักเนี่ยผมผมก็ใครจะว่าอะไรก็ผมว่าไปนะ ผมรู้สึกว่าจริงๆก็อาจจะขอช่วงเวลาบางช่วงเวลาในช่วงเวลาเลิกงานหรืออะไรต้องเป็นช่วงเวลาส่วนตัวของเขาบ้าง แบบอย่าไม่ว่าจะเป็นพี่ๆดูแลของที่พักหรืออะไรผมก็อยากรู้สึกว่าอยากให้มันเป็นความปลอดภัย อยากให้มันเป็นความความลับก็ดีนะที่เก็บเพราะผมรู้สึกว่าเราเราไม่ได้แบบไว้ใจใครได้ เหมือนเขาจะแบบ ใจดีไว้ใจผมจะบอกเลยอย่าไว้ใจใครแม้แต่คนในบริษัทผมด้วย คือผมเป็นคนที่แบบจริงจังมาก ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายในบริษัทหรือใครเรารักกันมากแค่ไหน แต่ผมบอกว่าเรื่องหลาย ๆ อย่างเราต้องไม่ไว้ใจแล้วก็ให้ดูแลตัวเองไปก่อน พอถ้ามันสักห้าหกเดือนปีหนึ่งเขาอยู่ไทยแล้วเขาชอบแล้วเขารู้สึกว่าแบบเฮ้ยตัวเขาแข็งแรงเรื่องความคิดกับแข็งแรงเรื่องแบบว่าการป้องกันการเจอคนแล้วเข้าใจอะไรเงี้ยเราก็จะปล่อยอิสระมาก ๆ อยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
ยังมีอยู่ไหมครับ คนเข้าไปแบบดักรอ
มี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 อยู่แล้วเพราะว่าหนึ่งด้วยบ้านผมเนี่ยมัน ผมจะพูดไงดีคือตัวที่อ่ะมัน
หาง่าย
ผมไม่มีกำแพงบ้านจริงๆพี่ด้วยด้วยผมมามีมีบ้านหลายหลัง
เออ
แล้วมีที่หลายที่ที่มันอยู่ใกล้ๆใกล้ๆกัน ซึ่งผมไม่สามารถทำกำแพงแบบ ยาวมากได้อะไรเงี้ยครับเพราะมันแบบบางจุดมันคือทั้งซอยจริงๆอะนะตัวตัวตัวบ้านผมผมเลยรู้สึกว่าแบบอืมแต่ก่อนนะแล้วผมเปิดให้เด็กๆอะเข้ามาเล่นน้ำเล่นสวนน้ำอะไรกันประจำอยู่แล้ว แต่ว่าตอนหลังก็ต้องขอโทษด้วยที่แบบเราไม่ได้เปิดเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะเพราะว่าหนึ่งมันเราอยากให้มันมีความส่วนตัวด้วยเวลาเราทำงานแล้วก็ปลอดภัยต่อเขาด้วย เพราะผมมีห้องน้ำสาธารณะของผมอยู่ด้วยในที่ของผม ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าใครเข้าออกบ้าง เราไม่รู้ว่ามันจะปลอดภัยยังไง เราก็ต้องคอยเตือนกันตลอดระวังระวังห้องน้ำอย่า
เออตอนนี้ก็รัดกุม
아,
อืม
มากขึ้นใช่ไหมเพราะว่ากลัวจะเป็นแบบว่าคนเข้ามาจู่โจมตัวเราด้วย
ใช่ครับคือไม่จริงไม่ได้ถึงกับจู่โจมจู่จู่โจมหรอก แต่สิ่งที่ผมอยากให้แบบรักษากันไว้คือ พอเนื้อที่เรามันเข้าได้มาปุ๊บอะคนก็ชอบทำมากลับรถ หรือว่ารู้เวลาเราไลฟ์ทำงานปุ๊บก็จะขับเข้ามาในในโซนบ้านเราในโซนที่เราอะไรเงี้ย
พื้นที่ส่วนตัว
ซึ่งถึงมันจะไกลแบบหลายร้อยเมตร หรือว่าเข้ามาถึงก็มีมาถึงกัน ผมกลัวเรื่องที่ว่าพอคนหนึงทำได้ อีกคนก็มาทำแล้วมันจะกลายเป็นว่ามานั่งตรงสวนเราเต็มเหนียวเลยเพื่อรอดูไลฟ์หรือว่ารอดูเวลาถ่ายงาน ผมรู้สึกว่ามันอาจจะแบบไม่สะดวกต่อผมกับทีม แล้วก็แบบทีมงานผมก็มีผู้หญิงหลายคนด้วยก็เลยแบบอยากอาจจะขอความร่วมมือตรงนี้จริงๆ
งั้นเตือนหน่อยเหรอ
ใช่ก็ขอขอจริงๆนะครับขอว่า ไม่ได้แค่กับผมกับกามินนะแต่กับทุกทุกคนทุก ๆ ที่เราชอบใครเรารักใครรักได้แต่สุดท้ายทุกอย่างมันต้องมีขอบเขต เหมือนเวลาผมอะผมเนี่ยอยากจะพาเขาไปเฮ้ยกินข้าวมากๆเลยนะพี่ <laughs> เออ
เสียงอันนี้ไม่ใช่เลยนะเหมือน
เอ้ยไม่คือผมพูดจริงๆผมอะอยากพาไปกินข้าว ผมอยากพาไปข้างนอกบ้างแต่พี่เห็นคนไหม ซึ่ง
อ๋อช่วงนี้ก็จะ
ผมมั่นใจว่า คุณไม่ได้กินข้าวแน่นอน ถ้าผมไปนั่งสองคนบางทีผมก็อยากมีเวลาที่แบบว่า ผมพูดตรงๆผมรักทุกคนมากๆนะแต่ว่าผมก็รู้สึกว่าแบบ
ส่วนตัว
เราเจอกันเงียบๆขอถ่ายรูปเงียบแต่ผมอะผมจะไม่ชอบผมคนพูดตรงๆผมไม่แคร์แล้วผมคนไม่ชอบคนที่แบบว่า ผมไปนั่งกินข้าวแล้วคือคุณเห็นว่าเป็นเราปุ๊บตะโกนเฮ้ยเสียงดังมาก
อ๋อ
คือตะโกนเสียงดังแบบเอ้ยพาสาวมานู่นนี่เอ้ยเอ้ยกามินคือเนี่ยผมรู้สึกว่าไม่เหมาะสม เพราะว่าบางทีผมกำลังจะตักข้าวเข้าปาก เออไปไปเราต้องกลับกันก่อนนะ เพราะว่าแบบคนเยอะมากเพราะแบบพอมันมันไม่สามารถกินได้จริงๆพี่ตัว
ก็เลยต้องรีบกิน
เพราะว่าตัวเขาแบบว่ากำลังน่ารักแล้วคนชอบเยอะมากเลยก็อาจจะขอ ใช่ขอคือไม่ใช่ขอความเป็นส่วนตัวก็คือขอความแบบว่า เห็นใจกันนะแล้วก็ขอความร่วมมือคือคือ
ขอพื้นที่นิดนึง
คืออาจเจอกันเงียบๆขอกันถ่ายรูปกันน่ารักน่ารักเงียบๆได้แต่แบบขอแบบไม่ตะโกนแซวเล่นอะไรที่มันแบบเกินขอบเขตอะไรเงี้ยครับผมใช่แต่ยังไงผมก็ยังต้องขอบคุณทุกคนจริงๆที่ทำให้เขามีโอกาสมายืนวันนี้แล้วก็มีทุกสิ่งทุกอย่างแบบวันนี้รวมถึงตัวผมด้วยที่ได้รับความรักจากคนหลายๆคนเข้ามาเพราะบางคนเนี่ยเขารักเราเขาชอบเรามากจนบางทีเขาก็ลืมว่าอะไรมันถูกผิดอะไรเงี้ยซึ่งเราไม่โกรธกันอยู่แล้วแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าเราจะอาจจะออกมาพูดกันเตือนกันได้ก็ต้องขอบคุณมากๆจริงๆครับผมใช่
ไปเรื่อยๆ
นอกนอกจากเพื่อนร่วมงานแล้วตอนนี้ความชัดเจน
อืม
เออ
ของความสัมพันธ์ของคู่นี้จำกัดความว่ายังไงคะ
อืมอืมอืม ผมก็ก็ยังย้ำเหมือนเดิมผมผมจะบอกให้ว่าเรายังย้ำเหมือนเดิมว่าผมผมก็ให้เป็นว่ามีนี่คนเดียวเลยนะ <laughs> มีเขาคนเดียวใช่ใช่แล้วผมก็เป็นเวลาผมคุยใครผมก็จะพูดงี้ทุกทุกครั้งนะเพื่อนๆก็เห็นนะถึงจุดจบมันจะเป็นไรก็ไม่เป็นไรนะแต่
อ่า
อ่ะ
ว่าคือผมอ่าผมให้เกียรติก็คือผมผมมีอยู่คนเดียวนั่นแหละแล้วก็จริงจังมากตัวผมจริงจังมากไม่งั้นผมไม่ไม่มาทำอะไรที่แบบมันมันต้องเสียเวลาหลายอย่างอะไรเงี้ย
มีเขาคนเดียว
ไม่ต้องแปลก็ได้เดี๋ยวไม่แปล
กามิน
แปะแปะแปะ
ว่
ฝากขอถามกา
รีบขอ
า
มินด้วย
นะรีบขอนะเขาจะกลับแล้วนะ
ฮะ
ค่ะ
อ่าก็คือแต่ก็คือผมผมอีกเรื่องหนึ่งตรงที่ว่าเราอาจจะไม่ใช่ไม่ใช่แบบคนที่ว่าหนึ่งสองสามมาตกลงบอกว่าเฮ้ยเรา
สงกรานต์อ่ะ
ได้คบกันนะ
เป็นคบกันนะผมรู้สึกว่า ในคนที่อายุสามเอ็ดสามสองอย่างพวกเราอ่ะยังไงอ่ะมันก็ต้องดูท่าแท้กันไปก่อน <laughs> ผมไม่ใช้คำนี้ก็ต้องดูดูสิ่งที่มันเกิดขึ้นก่อนเราต้องมาทำงานกันทุกวันแล้วเราก็ใช้โอกาสเนี้ยดูคุยกันแอบมุ้งมิ้งกันในบางช่วงแอบไปไหนมีโอกาสอย่างวันเนี้ยเลิกเร็วใช่ไหมผมก็อาจจะขออนุญาตเออวันนี้ผมไม่มีไลฟ์ใช่ไหมเฮ้ย
อ่า อ่า ไปไหนอ่ะ ไปไหนอ่ะ
<laughs> เออ เออ
시간이 남으니 까
ถามกามินได้เลย
ถามได้เลยถามเลยให้ให้ให้คุยกับเขาบ้างเดี๋ยวา
อ่ะ
เพราะคนอยากฟังเสียงเขา
บอกว่าเอ้ยแม่บอกว่าจริงใจกับกามินคนเดียว
เอ่อมีกามินแค่คนเดียว
กามินรู้สึก
지금 찰리가 가민님한테 진지하고 그렇게 생각하고 있는데 가민님은 어떻게 생각하고 있는지
아,
อ่า
<laughs>
<laughs> สบายสบายน่ารักน่ารัก
어, 네. 귀여워요. 귀엽고, 어, 긍정적으로 생각하고 있고, 솔직해서 좋고, 어, 아직도 저는 찰리가, 아, 진심인 건 알겠지만, 정말 진심인지 저도 이렇게 좀, 조금 조심스럽기도 해요.
ก็แบบพี่แน็กเป็นคนน่ารักมากค่ะเขาคิดว่าพี่แน็กเป็นคนน่ารักมากๆแล้วก็รู้ว่าจริงใจแต่ว่าลึกๆเขาก็ยังคิดว่าแบบจริงใจจริงๆหรือเปล่าด้วย
อืมอืมอืมซึ่งซึ่งซึ่งเรื่อง
ก็ต้องดูไปก่อน
เรื่องนี้เรื่องนี้ไม่ไม่มีอะไรที่ผิดถูกเลยนะครับเป็นเป็นสิ่งที่ มันเป็นเรื่องปกติมากผมเจอกันทั้งหมดเนี่ยเพิ่งระยะเวลาจริงๆเนี่ยแค่สองอาทิตย์เองอาทิตย์สองอาทิตย์ซึ่งผมสำหรับว่าคนที่ว่าเราอายุเนี่ยอย่างที่เพื่อนๆเห็นน่ะไม่ว่าจะเป็นผมหรือเป็นใครที่อยู่ใน พี เค หรือแม้แต่ตัวเขาเองน่ะชีวิตจริงเราจะเป็นนิ่งกันมากนะครับตัวจริงเขาก็นิ่งมากหลายคนอาจจะแบบว่าไปเข้าใจว่าเขาแบบเหมือนเด็กหรืออะไรจนแบบว่าไอเนี่ยก็คือเขาเป็นผู้ใหญ่มากๆนะครับตัวจริงเรากับเขาเป็นผู้ใหญ่มากๆแล้วก็การที่แบบเราจะคบกันจริงจังหรือการที่จะอะไรเงี้ยมันอาจจะต้องใช้เวลาหลายๆอย่างแต่ว่าตัวผมเนี่ยก็จะบอกว่าตัวผมก็จะทำให้ให้ดีที่สุดในทุกๆอย่างใช่ครับผมแล้วก็เขาน่ารักมากๆครับอืม
มีอะไรเพิ่มเติมไหม
ไม่มีราคาฝั่งนี้
อ๋อไม่หรอกไม่หรอกก็มีมีจริงบ้างไม่จริงบ้างแต่ว่าส่วนใหญ่คือคือในในการ พี เค หลายคนรู้อยู่แล้ว พี เค ผมก็ยังจะพูดตรงนี้เวลาผมเข้าไปผมก็คือนักแสดงเหมือนกันทุกคนแสดงตัวผมเองอ่ะก็เป็นนักแสดงตัวตัวหนึ่งเหมือนกันที่ว่าเวลาผมโดดเข้าไปใน พี เค ผมก็ต้องแสดงด้วยแล้วก็เอาความจริงไปผสมด้วยหลายๆอย่างซึ่งมันเป็นอะไรที่น่ารักอยู่แล้วเพราะมันก็คือ พี เค มันก็คือช่องทางการทำงานช่องหนึ่งซึ่งเขาเจอทั้งคนนู้นเราเจอทั้งคนนี้มันจะไม่มันไม่ควรห้ามกันอยู่แล้วแล้วก็ฝากบอกเพื่อนๆด้วยนะว่าว่าเวลาเข้าไปเข้า พี เค ใครอ่ะไม่ต้องไปแบบว่าแบบว่าเครียดแทนผมหรืออะไรเพราะว่ามันคืองานของทุกคนอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับผมก็น่ารักน่ารักกันทุกคนอยู่แล้ว
กามิ 님 그리고 찰리가 킴님이랑 같이 함께 하시는 게 킴 김파파님 네, 얘기하시는데
อืม my friend
진짜로 질투하는지
아, 전혀요. 저는 그분한테 전혀 하 나도 없어요.
น่ารัก
ไม่ได้หึง
อืมอืมน่ารักน่ารักน่ารักครับผมนะมีอะไรอยากคุยกับเขาไหมเผื่อได้คุยสักคำถามสองคำถามเผื่อคนอยากได้ยินเสียงเขา
ตอนนี้พูดไทยอะไรได้แบบว่า
그
มีคำไหนที่ชอบ
Can you say
태국어 어떤 단어를 할 수 있는지
태국어요? 아,
กุ้ยช่ายได้ยัง
กุ้ยช่ายคำไทยเหรอ
아, 인, 인디톨라 프람나 맞나? 인디톨라 프람나? 맞아 요?
ยินดีต้อนรับเหรอ
인디톨라, 만나서 반갑습니다. 아닌가?
ยินดีที่ได้รู้จัก
인디 아, 티, 이, 아, 인디티다이루짜.
อ๋อ
음,
อาหารอาหารไทยพูดอะไรได้บ้าง
라 왕,
ลาวัง
ระ
라 왕,
วางอ๋อ
음,
พูดไทย
อะไรอีกอ่ะต้มยำ
푸 타이, 아, 똠양꿍, 파시유,
คะน้า
아,
กะเพรา
까, 까파무사?
กะเพราหมูสับอืม
<laughs> 아, 이름은 너무 헷갈리고 비슷해서 자꾸 까먹어요.
แบบว่าชื่อมันคล้ายๆกันบางทีก็สับสนแล้วก็ลืม
อืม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 
ได้น้องก็จบแล้วกันฝาก
อืมอืมอืม
ติดตามและคอยเชียร์และให้กำลังใจ
อืมอืม
팬 들한테 인사 좀
ขอบคุณ
아, 어, 한국말로 해도 되나요? 아, 어, 여러분 정말 항상 감사드리고요. 항상 감사함을 잊- 잃지 않겠습니다. 어, 이 자리에 와주셔서 정말 감사하고 항상 어, 그냥 그냥 믿고 저 있는 그대로 봐주셔서 정말 감사합니다.
ก็ขอบคุณขอบคุณแฟนๆทุกคนมากนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่มาในวันนี้ด้วยค่ะ แล้วก็ขอบคุณมากๆที่เชื่อ แล้วก็ดูเขาที่เป็นเขาอะค่ะ ขอบคุณมากๆ
เอจ้า
ครับขอบคุณมากๆพี่ๆขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆจริงครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ Thank you ขอบคุณค่ะ
ตัวจริงสวยตัวจริงสวย
ตรงนี้นะครับหนึ่งสองสามครับ
ฝั่งนี้ด้วยนะ
แป๊บนึงครับกล้องนี้พี่แน็กครับพี่แน็กครับพี่แน็กพี่แน็กก็มีนะหนึ่งสองสามฮะหนึ่งสองสามฮะ
ว้าว